ชุดปฏิบัติการบินชุดปฏิบัติการการบินทหารบกหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ เจ็ด นะคะ ก็ได้นำอากาศยานฮทสองหนึ่งสองสนับสนุนการส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉินทางอากาศร่วมกับทีมแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลศรีสังวาลจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะทำการเคลื่อนย้ายเด็กหญิงศรีเกษมสุมาอายุสองขวบเท่านั้นเอง เป็นชาวบ้านอยู่ที่ตำบลเมืองแปงอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน น้องมีอาการไอมีไข้หายใจเหนื่อยหอบค่ะก็ทำการส่งตัวต่อโดยอากาศยานนะคะก็ได้มีการนำทีมสกายด็อกเตอร์จากโรงพยาบาลศรีสังวาลเดินทางจากสนามเฮลิคอปเตอร์หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ เจ็ด อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนไปยังสนามโรงเรียนบ้านแกงหอมอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อรับตัวผู้ป่วยและนำไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลศรีสังวาลอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนได้อย่างปลอดภัยค่ะถ้าหากว่าเดินทางด้วยถนนแล้วน้องมีอาการหนักขนาดนี้จะต้องสัญจรใช้ถนนเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง เพราะว่าทางค่อนข้างคดเคี้ยวนะคะซึ่งน้องมีไข้ด้วยถ้าหากไข้ขึ้นสูงก็มีสิทธิ์ที่ทำให้น้องเกิดอาการชักได้อาจจะรักษาตัวไม่ทันเวลาแต่พอทีมสกายด็อกเตอร์ร่วมกับกองกำลังนเรศวรใช้ฮอไปรับแบบนี้ก็ย่นระยะเวลาทำให้น้องถึงมือหมอได้ทันเวลาค่ะ
พักก่อนครู่หนึ่งช่วงหน้า